สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิดระบาดหนักขึ้นมาอีกระลอกแล้วนะคะ วันนี้เราลองมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า กันบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เคนเอคิคักคุริ อีกรอบนะคะ เคนเอคิคักคุริ แปลว่า State Quarantine ค่ะ ไดนิคะ อีกรอบนะคะ ไดนิหะ แปลว่าระลอกสองค่ะ วัคคุชินไคฮัตสึ อีกรอบนะคะ วัคคุชินไคฮัตสึ แปลว่า การพัฒนาวัคซีนค่ะ ลิ้นโชชิเกง อีกรอบนะคะ ลิ้นโชชิเกง แปลว่า การทดลองกับคน เป็นผู้ป่วย หรือผู้ที่มีสุขภาพดีนะคะ วัคคุชินเคียวคิว อีกรอบนะคะ วัคคุชินเคียวคิว แปลว่า การแจกจ่ายวัคซีน เคไคโอโยบิคาเครุ อีกรอบนะคะ เคไคโอโยบิคาเครุ แปลว่า เตือนให้มีการเฝ้าระวังค่ะ คันเซ็นโบชิไทซาคุโอเทเท อีกรอบนะคะ คันเซ็นโบชิไทซาคุโอเทเท แปลว่า มาตรการป้องกันการติดเชื้ออย่างสุดความสามารถนั่นเองค่ะ ช่วงโควิดระบาดแบบนี้ก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ สวมใส่หน้ากากแล้วก็พกพาเจลแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ